มจอ
ได้น่ะมันถูกต้องแล้วเห็นแบบนี้
บังพ่อแม่ทั้งสอง สั่งมาเว้าไปคนแง
เอาเพื่อนกับเบาหยอกเบาสอนไปสลับเพคะ
่ โอ้ยคันสิฟังความแม่ บัดคือแว่บ่เสือเจ้าพอมาเว้าเราปะโล
เสียทั้งคู่โลดเพคะราชา
เอาไม่เป็นไงบ่
ข้าหาแม่เราค่อยก้ม เอามือกาบลงตีนแม่ผมเอ้ยเจ้าผู้แพงเพียนหักให้ลำแย่งยืนยอม
ตีใส่กูเนี่ย
ลูกทั้งสองก็ยังเถื่อทุนน้องถนอมหอยบ่คอยเงียง
ลงมากูจะไปตี
โอ้ยพ่อกะเลี้ยงแม่กะเลี้ยงตัวเท่าจังอยู่เลย ลูกบ่คิดเองเอิง ยังกำเกิงเสมอสอง ให้เศร้ามองสาชุดนี้แม่อย่ามีความอาย อย่ามองเมาทะเลาะกันว่าหลายวัน ลูกสิตาย ลอยเยี่ยมก่อนแต่เพียงเขา สองคนเฮาคงอวยพร อย่านอนท้อ อังมาโน น้อเมียเอ๋ แม่ครับแม่อยากสิโศกาตอนไหนนอนว่างตั้งเทียงนะแม่เด้อ
ฟังลูกเบา
ไปแค่เพียงเจ็ดตัวมือสิงูคงดอกตาวขึ้นเป็นน้ำการจำถึงพ่อพระองค์เป็นใส่ ขันมาไปประหารสิ่งดีนครสิหอนตื่นลูกบ่มีวันลืมกตัญญูผู้ก่อเกลือเนื้อกอกกระหม่อมเยี่ยมดอก
ดีมาก
ธนชัย ถ้าเจ้าเป็นคนกตัญญูนะเจ้าอย่าทำลายนักโทษคนนั้นนะลูกฟังความแม่นะธนชัยเอ้ย
นั่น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  หยุดเดี๋ยวนี้กาสีอาแต่ใช่ไปจัดการตามที่พ่อวันนี้ไปบินบินเอาลูกเข้าไปเร็ว
ธนชัย ธนชัยลูก
ไปแต่แม่พ่อจะ อ้าวไปลบแล้ว กาสี กาสีคะ เอ็มออนกาสีเป็นลบปุกจะไรกับว่าตื่นผู้ใดสิผ้าเขาเตยเข่าบัดนี้
มันเป็นโอกาสของเราเลยอีหมอ
ว่าจะไรล่ะอีแพ้
ฉันจะเป็นคนรอเธอเป็นคนก่อนนะจ๊ะ
จัดไปกันแล้วกันค่ะอาจารย์โบลักสีดำเอ็มออนเตย
โอเค